สวัสดีค่ะ พี่ได้ยินหนูไหมเอ่ยฮัลโหลสวัสดีฮะ
You miss every shot you don't take.
ครับ Enjoy
Every good man.
สวัสดีครับ
เอ้ย
You miss every shot you don't take.
ปกติ Enjoy เล่นอะไรครับ
You miss every shot you don't take.
เดี๋ยวเอนจอยเล่นเมดให้ ก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเล่นเน็ต
อ้าว
ได้
แล้วจะไปอยู่ตรงไหน
มันอยู่ในหัวใจพี่ก็ได้นะ
เฮ้ย จะเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยได้หมดครับ
เอ้ย ไปอยู่ตรงนู้นน่ะแออัดแต่ตรงเนี้ยโล่ง
เดี๋ยวเราคุยกับน้องๆเยอะๆนะฝั่งนู้น เฮ้ยรอดู เฮ้ยจะดู
Welcome to Arena of Valor.
Enjoy ไม่ต้องเป็นห่วง
พี่ก็สู้ๆนะคะ
เดี๋ยวเราป้องกัน Enjoy ให้ครับ
ๆนี่ไงโชว์ skill ว่าวไปที
แบกให้หน่อยแบกให้หน่อย
พี่
One shot,
เดี๋ยวแอบพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวแอบพรุ่งนี้เอาแอบพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาต้อง
one kill.
เปิดดิเปิดเปิดดิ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 
อุ้ย
Prepare to engage.
เปิดดิ
อุ้ย
Blood.
เอาดิ
ไหวไหมคะไหวไหมคะไหวไหม
Enemy double kill.
เฮ้ยได้ตัวนึงได้ตัวนึงเอาดิสู้ สู้ สู้เอาเลย สองสองโอ้มาแล้ว
Enemy ultimate. You have been defeated.
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาใหม่ได้เราเอาใหม่ได้เราแก้แค้นเอง
Me what I wing.
Enjoy ว่าไงครับเราจะเล่นยังไงครับ
คะ
Enjoy คิดว่าเราควรจะทำยังไงถึงจะชนะ
เดี๋ยวเราแอบพุ่มก็ได้ค่ะพี่เดี๋ยว enjoy ไป
อันนี้โคตรนาน
เย็ด
อุ้ยหัวนมโดนหัวนมพอดี อ๋อ มันโดนหัวนมพอดี มานี่มานี่เอา
Shut down.
สวย สวยสวย
เอาดิ นี่เอาดิ
An enemy has been defeated.
5 2
An ally has been defeated.
2 เล่นเกมข้างหลังอย่างเดียว สอง โอ้
โอ้
ย
พี่ยังโอเคกันอยู่ใช่ไหมคะ
ฟังกันจอย
เอ็นจอยว่าไงนะ
Don't worry,
พี่ยังโอ เคกันอยู่ใช่ไหมคะเสียงพี่แบบดูไม่
I've got my ways.
แป๊บนึงจอยแป๊บนึงจอยโอ้
ค่อยโอเค
โอเคแป๊บนึงฝั่งนู้นฝั่งนู้นบอลเอฟ
You have been defeated.
Enjoy
ฟังอยู่
เราควรจะทำบ้าง
An ally has been defeated.
โอ้ยตอนนี้เริ่มจะไม่จอยแล้ว
The hunt begins.
โอ้เย็นไปถึงหัวใจ
เราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นเราพลิกได้เราพลิกได้ค่ะเรา
ใจเย็นเราได้โอเค
พลิกได้พลิกได้
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เผ็ดเผ็ดเลยเผ็ดเลยเราได้เผ็ด
มัน กอง โอเค
เมื่อไหร่จะพลิกกันสักทีเนี่ย
ทีมเราเตรียมตัวเตรียมตัว
Oh man,
เข้ามาแล้วเข้ามา แล้ว
that's the stuff.
อุ้ย
พร้อมเอา เอา ไป เอาดิเอาดิ เข้ามันเข้ามันเข้า
You have defeated an enemy.
สวยค่ะสวยทุกคนเก่งมาก
Double kill. Triple kill.
สวยแล้ว
โอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
ได้ไหม
เดี๋ยวจอยมีอันตินะ
ได้ไหมใครยกมือให้แบงค์ เขาควรจะมีห้า เขาควรจะมีห้าถุงแบงค์
Pick your battles
สวยครับสวยครับ
wisely.
จอยทำดีเอ็นจอยทำดี
อย่าเพิ่งรอให้เขาออกมาเราค่อยรอให้เขาออก มาแล้วแบบ
จอย
เอ้ย
อันนี้กลัวมั้งปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
3 2 1ปึ๊บ
Always one step ahead.
มาดิ มาดิมาดิช่วยเข้าเข้า
เอ็นจอยอย่าแหลมเอ็นจอยอย่าแหลม
An ally has been defeated.
แล้วเรายกมือขึ้น
ไปบ่อยยังวะ
Shut down.
โอ้ ยอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
โอ้ย
Enemy double kill.
อุ้ยเขาต่อหนู
โอ้ย
เขาก็อะไร
เมื่อกี้เอ็นจอยว่าไงครับ
อุ้ยเขาเข้ามาตอดหนูค่ะ
An ally has been defeated.
ไปครับ
Enjoy
The hunt
จอยเราก็
begins.
ขออนุญาตด่าได้ไหม
โอ้ยขอโทษหนูขอไม่หนูได้แฟกเตอร์
An enemy has been defeated.
มาดูได้ดูได้
สวยค่ะ
Enemy ultimate.
ต่อนิดนึงนิดนึง
โอ้โห อะไรวะทำไมเราเทบ่อยจัง
นี่นายเจอมาแล้วเจอมาแล้วทุกคนต้องแบบ อึ้ง
เฮ้ย
พร้อมไหม
นายพวกคุณคุยกับฟ อบบ้างไหม
Don't worry,
พร้อมไหม
I've got my ways.
เช่
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เดียวแข็งนะ โอ้
อ้าว
ย
มาบวกไหมบวกไหมบวกเลยไหม มาดิมาดิไฮยาเต้ไฮยาเต้มึงตายเนี่ย มาดิมาดิ เอาเอาเอา
เอ้ย
เอาเอาเอา
นิดเดียวนิดเดียว
Enemy onslaught.
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเอาสู้
คนละเตะ
Enemy double kill. Shut down.
อ้าว
ย
An ally has been
หมดไหม เอาอีก
โอเค
defeated.
โอ้ยมือสั่นหมดแล้วเนี่ย Enjoy
หนูพยายามแล้วหนูพย
Pick your battles wisely.
โอ้โหอะไรนะพยายามแล้วนี่คือพยายามแล้วเหรอ
แบงค์ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีกหนึ่ง
Enjoy มือไม่มีแรงกด skill
Your tower has been destroyed.
เอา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 
เอามา
Always one step ahead.
เอา ฆ่ามันฆ่า
อุ้ย
ฆ่ามันฆ่ามัน
An
ฆ่ามัน
สวยครับสวยครับ
enemy has been defeated.
เอาเลย
โอ้ย
An ally has been defeated.
อุ้ย
Enemy double
ได้ไหม
ฆ่ามัน
kill.
สามอะไรโอ้
An ally has been defeated.
โอ้
โอ้ย
Enemy triple kill.
พี่โอเคไหม
แบงค์ออกแบงค์ออกแบงค์ออก เฮ้ยขออีกโอกาสหนึ่ง
Your tower has been destroyed.
พักเกมไหม พักเกมไหม
อุ้ย
หนาวจริง
ถึงเรา
Enjoy ครับ
อ่า
ช่วยทำให้พวกพี่ enjoy หน่อยดิ
The hunt
ตอนนี้เกมแม่งตึง
ไม่
begins.
มากเลย
ถ้าเราจะแพ้พี่ก็ชนะใจจอยนะคะอ่ะถ้าถึงเราจะแพ้อะค่ะพี่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะยังไงพวกพี่ก็ชนะ
โอเค
enjoy อยู่แล้วค่ะ ชนะใจ
Don't worry,
โอ้
I've got
โอ้ยมันแน่นอน
ย
my way.
อยู่แล้วมาดูคิวดิโอ้โห
รอก่อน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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้
น้ำ
ไม่
ไป
รู้หรอกพวกเราอยู่
เปิดนะ เออไอ้ฮะ
นิดเดียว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 
มาดิมาดิเอ
Down.
อตายไปแล้วเฮ้ย
โอ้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 
You have defeated an enemy.
นี่ใจ สองใจสองนะครับ เอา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 
An enemy has been
สวยค่ะ
เอา
defeated.
เอา
คีบคีบคีบ
Double kill.
รีคิวคลิปรีชนะรีชนะ
Ace.
One shot,
ขากูหนาว
one kill.
เอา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 
Enjoy enjoy ตีตี
ค่ะ
Your team has destroyed a tower.
ตีตีโดนได้จบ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 
เลื่อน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 
แปลเลือดแปลเลือดไม่เอาเลือดไม่เอาเลือด
จับ จับ
Your team has destroyed a tower.
จบเลยจบไปไหนไปไหน
Oh man!
ตีตี
ป้อมพี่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 ป้อม
ตี
Victory!
เฮ้ย
ขอบคุณมากเอ็นจอย
หนูบอกแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
มาก
ขอบคุณค่ะ
เอาหลังอ่ะช่วยให้มันเยอะๆดิ
มันต้องพลิกค่ะมันต้องพลิกเกมมันเป็นแผนค่ะพี่
ไม่เป็นไร
ต่อให้หนูชนะ หนูก็
Every good man
เราแพ้มาแล้ว
needs a good gun.
เออ โอเค
โอ้ขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
แอง
โอ้ยสุดยอดเลย เอา
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะไว้โอกาสหน้ามาลงออเดอร์ใหม่ได้นะคะ
ได้เลย
ได้ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายฮะ